ผ่านมาโอ้ทำไร่นี่มานี่ เป็นท้อแล้ว ท้อแล้ว แต่มาเจอตัวนี้ เออ มีกำลังใจขึ้น ผมสู้สุดๆเลย
ครับ
ฉีดยาบำรุงผมฉีดคนเดียวเลยสองร้อยไร่ ทำคนเดียวเลยโดยที่ว่าไม่จ้างใครละ
ครับ
เพราะเรามีกำลังใจสู้อ่าแต่ถ้าเราทำไปท้อไป หมดอารมณ์ หมดอารมณ์มันมีแต่แต่ขายไร่ใช้หนี้
ครับ
เออแต่มาไอ้ตรงนี้แล้วไม่ได้ขายแล้ว มีความสู้แล้ว ใจเราสู้ขึ้นแล้ว
มีความสู้ใช่ รอบหน้านี่คือยังหวังว่ายังใช้ของตัวด็อกเตอร์ดีอยู่เหมือนเดิม
ครับครับครับใช้แน่นอนเลย
ครับผม
ทิ้งไม่ได้เลยไอ้ตัวนี้เป็น
ทิ้งไม่ได้เลยตัวนี้นะครับ
เป็นตัวที่เราจะฟื้น ฟื้นตัวได้